โอ้ เหนื่อยจริง
Basil should be deep inside the facility by now.
ๆมีซูมเลย โอเค แหมไม่มี มีเลเซอร์ด้วยอ่ะ เขาเป็น sniper ไง
Intruder detected. We can't let another one through!
โอเค อุ้ย อืม เห็นเงาไหมเห็นเงาไหม เงาตัวเอง หลอกหลอกหลอก หลอก อืม อืม เออ มันจะกระพริบอะไรบ่อยๆวะ โอเคฮะ โอเค ซ้ำอีกนัดหนึ่ง อืม มา โหอะไรวะเนี่ย โอเคโอเค โอเค เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย อะไรละวะ ไม่นะ ไม่นะ <coughs> ยิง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  โอเค เรายิงเข้าไปครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ยโห โห อืม เวนเยอะ อ๋อ อ๋อล่วง อืมยิง เรียบร้อย หืมหืม ออกมา ออกมา เปิด เปิด อืม เออ ยิง ไหนวะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอเค เยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่าฮะ โอเค แม่งเอ้ยจะขึ้นไงวะ ไม่ได้เลยเดี๋ย ช่างมันแล้วกัน โอ้ดิวะ เปิดดิ เปิด เปิดมา เปิดมา ฮะ สองทีเท่านั้นแหละ อืม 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 ออกมาดิวะ ออกมา อะไร อะไร อะไรเล่าฮะ โอเค มา มา เปิดมา ฮะ อะไร เปิดมา เอาอะไรเล่า อะไรเล่า มา เปิดมา อ้าว เอาดิ เอา แค่นั้นแหละ ร้อย ไม่มีแล้วนะฮะ เราบุกได้อย่างปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยจริงปะวะ โอเค เราต้องลงไปทางซ้าย ใช่ไหม มันให้เราไปนู่นเนาะ โอเค ทำไมมันแน่นหนาขนาดนี้วะเนี่ย โอเค ขึ้นไป มา แล้วก็
It's awfully well guarded for a scientific research facility.
โอเค หัว ขออภัยถ้าไม่ได้อ่านซับนะฮะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าใกล้ อย่าใกล้ แม่งเอ้ย ยิงไม่โดนเลยเว้ย เออ ใครเขายิงอะไรมาวะ มันเล็งยากจริงๆเลยฮะ เรายิงมั่วไปเลยนะเนี่ย โอ้ย โอเค โดนเปล่า โอ้ย เฮ้ย เออ นั่นแหละ โอเค โดน มา
Basil, what's your position?
เบซิล
The uppermost area in the facility.
เธออยู่ ที่ไหน หืม หืม
All right, Wayne, you heard the lady.
เออ ได้ยินแล้วใช่ไหม ได้ยินแล้ว อะไรล่ะ อะไรล่ะจ๊ะ เฮ้ย อ๋อ ลงได้ เวรแล้วไง หลอก หลอกกันนี่หว่า โอเค อะไร ฮะ จะเอากันเหรอ เอาดิ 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 คิดว่าไหวก็มา คิดว่าไหวก็มา ถ้าคิดว่าสู้พี่ได้ก็มา มาเลย มา มาเลย ใช้การเดินโยกแล้ว ตอนนี้ไม่สนแล้ว พานี้ยาวอีกแล้วเนี่ย ไม่อยากให้ยาวเลย อ่า ต้องมีทางขึ้นสักทาง เอาทางลง โอเค อยู่ดีๆได้ได้เหรียญเฉย อืม ไปทางไหนดีฮะ อ่า อันนี้ไม่น่าจะไปได้เนาะ น่าจะทางนี้แหละ มันมีทางเข้าเล็กๆอยู่ตรงนู้น อ๋อ นั่นไง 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 ไม่น่าเดินออกมาเลย โอเค ทางเดิมนี่หว่า แล้วไปไงต่อ ไงอ่ะ เวละ ไปต่อไม่ถูกแล้วฮะ โอเค ให้ไปไหนเอ่ย ก็ จี พี เอส มันบอกให้มาทางนี้นี่นะ มา ได้อะไรดีๆแล้ว ไหนๆก็ได้มาแล้วที เอาซะหน่อยเว้ย อยู่เฉยๆอ่ะ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆอ่ะ ฮะ อยู่เฉยๆอ่ะ ยิงเข้าไปดิ ยิงเข้าไปดิ มา มา เปิดมา ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ ฮะ ไม่แน่ มา มาให้หมด มาให้หมด อืม อืม ออกดิ ออกดิ มา เปิดดิ เปิด เปิดดิ อุ้ยเวน จะเอาใช่ไหม อืม อืม ล่วงไปดิ ล่วงไปดิ ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว เปิดมา เปิดมาดิวะ อืม เอ้ย มึงไม่โดนเว้ย อุ้ย ไหนวะ ไหนวะ ไม่นะ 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 เฮ้ย เราต้องพลาดอะไรไปแน่นอนฮะ น่าจะข้างล่างนี้แหละ อืม โอเคมา เปิดมา นั่นแหละเรียบร้อย จริงๆด้วย อ้าว ไม่ใช่นี่ว่ะ ไหนอ่ะ เป้าหมายบอกให้ไปทางนี้ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาให้ไปทางนี้ แล้วไงอ่ะ อย่าบอกนะ โอ้โห นี่กูวนนั่งนาน
Wayne, I'll be waiting.
เวน ฉันรออยู่นะ เวซิลนะฮะ โอ้โห ให้ตายเถอะ เดินเล่นอยู่ตั้งนาน ใครจะไปคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ มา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  เต็มแล้วไม่ต้องแล้ว นะครับผม ขึ้นมาต้องเจออะไรแน่เลย เช็คก่อนได้ไหม โอเค โอ้โห ที่โล่งกว้าง อาวุธครบมือแบบนี้ แน่นอนครับ ก้าวออกเท่านั้นน่ะ หลอดขึ้นเลย เอายังอ่ะ ปืนกัน รับกันไม่เอาอ่ะ เปิดก่อนได้เปรียบเลยแล้วกันนะ เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มันต่อต้านได้เว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย แม่งเลย ยิงโดนตัวเอง กะไว้แล้วเชียร์ อือ มา มา อือ วู้ อะไรวะ เฮ้ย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  อือหือ ขี้โกงมีลูกน้องเนี่ยแหละ อืม เอาไง อยู่ไหนวะ อือหือ เวนนะ มึงจะช็อตกันเหรอ อือ ยิง ยิงดิยิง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  สวยงาม โอเค เอ๊ะ ยิงไม่ดีฮะฮะ อย่าโอ๊ย เวแล้วเวแล้ว โอ๊ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ๊ยแม่งเอ้ยยิงโดนตัวเอง ออกเร็วเว้นเว้นเว้นลบ โอเคฮะอือหือกูกระเบนกระเด็นเลย นั่นไงไอไอประเภทอย่างนี้อีกแล้ว ตัวใหญ่เราได้เปรียบอะฮะ อืม ไม่สนเว้ย นั่นแหละโดนเหมือนกัน เอ้ย ยังไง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  ฮะ เขาคนเหมือนกันนี่หว่า โอ้ยโดนเดินไปโดนเฉย ฮะฮะ อ้าวเอาดิเอา เอาดิเอา เอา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 หุ่นยนต์แล้วไงหุ่นยนต์แล้วไงโถ่ไอ้น้อง หุ่นยนต์แล้วยังไงวะฮะ ทำไม วู้ จบแล้วเว้ย mission ที่เจ็ดนะฮะก็เคลียร์แล้ว โห นะ สิวๆง่ายกว่ากีนาอีกเนาะโถ มาไปดู cutscene กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง part นี้อังกฤษแทบไม่ได้ฆ่าเลยเนาะฆ่าน้อยอย่าเรียกว่าไม่ได้ฆ่าฆ่าน้อย มาไปดูกัน cutscene ใครวะ
What are you doing?
นายกำลังทำอะไรอ่ะ
Don't move.
อย่าขยับ บอกว่าอย่าขยับ
Show me your face.
ชมอยู่เปิดหน้าแกออกมา
With pleasure.
ด้วยความเคารพ ด้วยความยินดีเออ
I don't have to answer that.
นายกำลังทำอะไร ฉันไม่จำเป็นต้องตอบคำถาม
I'm afraid you do.
นาย ฉันกลัวสิ่งที่ นายทำ
Gonna shoot me? One on one, you don't stand a chance.
นายจะ ยิงฉันเหรอ หนึ่งต่อหนึ่ง เราไม่มีโอกาสเลย
How about two on one?
แล้วถ้าเป็นสองต่อหนึ่งล่ะ
Ditch the gun and answer the man's question.
เอากะเอาปืนออกมาแล้วก็บอกตอบคำถามเขาซะ เออ
What are you sniffing around for?
ในอะไรอะสนิท
The Frontier Project.
Frontier Project เอ้าอย่าเผลอเว้น เอ้าเบซิลกู อือหือ อืมอืมเก๋าเหรอสองหนึ่งเก๋าเหรอ
You okay?
นะเธอโอเคหรือเปล่า
It's just a scratch.
อืมก็เป็นรอย ขีดข่วนนิดหน่อย
It's been a long time. I'm glad to see you again.
มันร้อนมันนานมาแล้วนะ
Have Rick check this out.
ฉันยินดี ที่ได้เจอนายให้
He might find something useful.
ลิกไปเช็คดู มันอาจจะใช้เขาอาจจะใช้อ่าเขาอาจจะรู้ว่ามันไอ้มันอาจจะมีประโยชน์ เออโอ้โหมันติดที่ปากเนี่ยปากที่เป็นร้อนในนะ
His name is Joe.
เขาชื่อ โจ
He works for NEVEC.
ทำงานกับเน วิก
The data on the P D A is encrypted, but
มีข้อมูลใน พีดี
it's so rudimentary.
เอ
Hell, it's practically screaming, hey, take a look.
นายมาดูนี่ สิ
What kind of data is in there?
Hold on.
Data คืออะไร เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
Ah, I got it.
อืม ฉันได้มาแล้ว บิงโก
Huh?
ฮะ
Got what?
ได้อะไรอะ
The Frontier Project is what?
Frontier Project คืออะไร
Great!
เยี่ยมมาก
What's it say?
มันบอกมันบอกว่าอะไรบ้าง
Well,
อืม
it says here
มันบอกว่า Frontier Project
that the Frontier Project is an attempt to heat the planet and drive away the acrid that have been plaguing the humans.
คือ ทำให้โลกนี้ร้อนขึ้น แล้วก็ให้
Sounds good to me.
อากิตออกไปจากโลก
The thermal energy for the project is being concentrated in the volcano dome.
นี้ T Energy สำหรับโปรเจกต์ อืม จะมี Volcano Dome อยู่
And here's a list of the researchers.
นี่เป็นข้อรายชื่อของการวิจัย
Oh. What? Head researcher,
อะไรล่ะ หัวหน้า
Yuri Solotov.
หัวหน้าการวิจัยคือยูริ
Oh.
Where is this volcano dome?
แล้ว Volcano Dome อยู่ที่ไหน
Uh, it's not close.
มัน ไม่ใกล้เลยนะ
You're gonna have to cross the canyons.
นายต้องข้าม
Let's head to the canyons then.
ภูเขา
If we can infiltrate the volcano dome, we should be able to learn a little more about this project of theirs.
งั้นไปที่ภูเขา เร็ว ถ้าเกิดว่า อืม เราจะได้รู้อีกหน่อยนึงว่าโปรเจกต์นี้จะทำยังไงได้บ้าง
Yeah. Right.
ก็คือ อ่า โปรเจกต์ Frontier นะครับ Frontier ก็คือจะทำให้โลกร้อนขึ้น เพื่อที่จะให้น้ำแข็งตรงนี้หายไป แล้วก็จะทำให้อังกฤษอยู่ไม่ได้ด้วยนะครับผม รู้สึกว่าจะอยู่ต้องต้องอยู่ในที่หนาวมั้ง อันนี้ผมก็ไม่ทราบชัวร์ๆนะ แต่ว่าก็ตามนั้นฮะ เดี๋ยวเราต้องไปบุก อ่า เราต้องไปที่ Canyon อ่า Volcano Canyon นะครับผม Volcano Canyon โอเค ก็ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook เลย โอเค ไว้เจอกันครับผม See ya.